ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่กับฝ้ายอีกแล้วนะคะ ที่ช่องของ Faiichada ค่ะอ่าเหมือนเดิมค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะไปเริ่มคลิปนะคะ ก็ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ถ้าเกิดใจดีอีกนิดนึงเนี่ย ก็ขออีกหนึ่ง subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้ฝ้ายด้วยนะคะอ่าโอเคสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ทุกคน เราจะมี item นะคะ มาแนะนำกันนะคะ อย่างที่รู้กันอยู่นะคะ ช่วงนี้เนี่ยก็เริ่มเข้าสู่หน้าหนาวแล้วนะคะ ในหลาย ๆ ภาคในหลาย ๆ จังหวัดเนี่ยก็เริ่มมีอากาศหนาวมากขึ้นนะคะ แน่นอนค่ะ พออากาศมันเริ่มหนาวขึ้นเย็นขึ้นนะคะ สิ่งที่มาควบคู่กันนั่นก็คือผิวของนั่นเองค่ะ ผิวก็จะมีความแตกแห้งนะคะ ขาดความชุ่มชื้นนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคนฝ้ายก็เลยเอา item แล้วก็วิธีการบำรุงผิวนะคะ ในช่วงหน้าหนาวของฝ้ายมาฝากเพื่อนๆกันนะคะ คือจะบอกก่อนว่ารู้สึก happy มากๆที่เลือกตัวนี้มา เพราะว่าไม่เหมือนโลชั่นอื่นๆที่เคยใช้อะเออมันดียังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ หลังอาบน้ำเสร็จนะคะ ทุกคนฝ้ายก็จะใช้ตัวนี้เลยค่ะ Vaseline Healthy Bright ยู วี Lightening Plus นะคะ ตัวนี้เป็นของ Vaseline นะทุกคนก็คือเป็นสูตรใหม่นะคะ เป็นสูตรเทคโนโลยี GlutaGlow นะคะ ซึ่งมีประสิทธิภาพที่มากกว่าวิตามินซีปกติเนี่ยถึง สิบ เท่าเลยนะคะ ทุกคนนี่ให้ดูหน้าตาแพ็กเกจก่อนนะคะ อันนี้เป็นขวด หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ที่ฝ้ายซื้อมานะเอาไว้แบบทดลองก่อนเนาะเออแล้วก็สามารถพกพาได้ด้วยนะคะ แล้วก็เหมาะมากๆสำหรับใครที่กำลังหาโลชั่นนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นคือเน้นความชุ่มชื้นเป็นหลัก แล้วก็ช่วยล็อกความชุ่มชื้นของผิวให้มันชุ่มชื้นยาวนานมากกว่าโลชั่นปกติ มีวิตามิน บี สาม นั่นเองนะคะสำหรับวิตามิน บี สาม เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของลดจุดด่างดำปรับผิวให้สว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ ยังไม่พอค่ะ นอกจากนี้นะข้างหลังขวดนะคะ ก็ยังบอกอีกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผสมสารป้องกันแสงแดดก็คือกันแดดได้ด้วยนะคะ แล้วก็ช่วยปกป้องผิวคล้ำจากแสงแดดได้ดีด้วยนะ นี่แหละทุกคนคือเหตุผลที่ฝ้ายแบบเลือกตัวนี้มา เพราะว่ามันช่วยในเรื่องของความชุ่มชื้นใช่ปะแล้วก็ล็อกผิวให้ชุ่มชื้นยาวนานตลอดทั้งวัน แล้วก็ช่วยในเรื่องของการปรับผิวให้สว่างกระจ่างใสรวมถึงกันแดดได้ด้วยทุกคนก็เลยหยิบมานะคะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันตอบโจทย์นะคะสำหรับฝ้ายเป็นอย่างมากเลยนะจ๊ะอ่ะเนื้อโลชั่นของเขาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อโลชั่นสีขาวทาปุ๊บก็คือซึมกับผิวไปเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยพอทาเสร็จแล้วทุกคนเห็นปะมันจะมีความแบบฉ่ำๆมีความ glow ของผิวอยู่อะเออกลิ่นก็จะเป็นกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ตามเอกลักษณ์นะคะของวัสลีนอยู่แล้วนะคือตอนแรกอะกังวลว่าเนื้อมันจะหนักพอใช้แล้วอะรู้สึกแบบเฮ้ยแบบเนื้อมันไม่หนักเลยอะเนื้อมันดีเลยอะเหมือนโลชั่นที่เป็นเนื้อแบบเจลลี่เจลลี่แบบนิดๆอะอ่ะหลังจากที่ฝ้ายได้ทดลองใช้อย่างต่อเนื่องมาแล้วเจ็ดวันนะคะ ก็คือใช้เจ็ดวันทาเช้าทาเย็นแล้วก็มีพกไปทาระหว่างวันด้วยนะคะ เพราะว่าเราทำงานออฟฟิศด้วยอากาศข้างนอกหนาว เจอแอร์ในออฟฟิศอีกทุกคนก็คือแบบโอ๊ยเหมือนเจอปัญหาผิวแห้งแบบสองต่อนึกออกปะเออเราก็เลยจะต้องพกไว้ทาในช่วงระหว่างวันด้วยนะคะ ทุกคนสังเกตปะว่า เวลาที่ผิวเราแห้งอะแห้งมากๆอะเวลาเราเกาอะมันจะเป็นขาวๆขึ้นอะนึกออกใช่ป่ะเนี่ยตามภาพเลยไฟถ่ายไว้ให้ดูด้วยนะคะว่ามันเป็นแบบนี้ทุกคนยิ่งเวลาช่วงขาอะช่วงหน้าแข้งอะไรเงี้ยโอ้โหเห็นชัดมากแต่พอใช้ตัวนี้แล้วอะรู้สึกว่ามันดีขึ้นเพราะว่านั่นแหละอย่างที่บอกว่านางช่วยเน้นในเรื่องของความชุ่มชื้นน้องๆเพื่อนๆพี่ๆนะคะที่กำลังหาโลชั่นที่มันตอบโจทย์นะคะทั้งในเรื่องของผิวชุ่มชื้นความสว่างกระจ่างใสของผิวนะคะแล้วก็กันแดดได้ด้วยนะก็แนะนำนะคะ Vaseline GlutaGlow อันใหม่อันนี้นะรู้สึกว่ามันตอบโจทย์จริงๆสามารถใช้ได้ทุกวันนะคะเดี๋ยวฝ้ายจะต้องไปสอยนะคะขวดปั๊มนะที่เป็นขวดใหญ่มาแล้วนะคะอันนี้ก็เก็บไว้นะคะเวลาพกพาก็สะดวกสบายนะคะพกง่ายด้วยนะคะใครที่จะไปเที่ยวบนดงบนดอยไปเที่ยวเหนืออากาศหนาวๆอะไรเงี้ยเออพกติดไว้ก็ดีเช่นกันนะคะก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะเออที่สนใจอยากจะไปตามตามอะไรเงี้ยก็สามารถไปตามตามได้เลยนะคะมีวางจำหน่ายแล้วที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศทุกคนก็คือ Big C Lotus Tops Watsons นะคะมีหมดนะคะหรือถ้าเกิดใครไม่สะดวกที่จะไปซื้อเองอะไรเงี้ยก็สั่งออนไลน์ได้นะคะแล้วก็ confirm ในเรื่องของการเห็นผลไวทุกคนอันนี้ confirm จริงๆเออรู้สึกว่าเป็นโลชั่นที่ใช้มาแล้วเห็นผลไวที่สุดแล้วอะเออในเรื่องของความชุ่มชื้นแล้วก็ในเรื่องของความสว่างกระจ่างใสของผิวด้วยอันเนี้ย confirm confirm ด้วยตัวเองนะทุกคนเออใน confirm ด้วยตัวเองจริงๆนะอ่ะหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์นะคะเพื่อนๆก็ลองตัดสินใจดูจากรีวิวฝ้ายได้เลยนะฝ้ายก็มีทั้งรูปนะคะทั้งวิดีโอประกอบไว้ให้แล้วนะคะในระยะเวลาที่ได้ทดลองใช้มาเป็นจำนวนเจ็ดวันนะคะก็เออหนึ่งสัปดาห์พอดีนะสำหรับวันนี้เนี่ยก็คงต้องขอตัวแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ